สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าอุ๊งอิ๊ง-เศรษฐาชะตาคุกก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับรายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกเพื่อไทยเนี่ยมีนักโทษเทวดาคุ้มครองพรรคอยู่แล้วหนึ่งคนมีนางฟ้าอีกสักคนเป็นหัวหน้าพรรคมันจะแปลกตรงไหนดังนั้นผมจึงคันหูคันตากับข่าวอภิวาทอุ๊งอิ๊งแพทองธารจากสื่อบางช่องทั้งเช้าสายบ่ายเที่ยงยันดึกยันดื่นตะบี้ตะบันยัดเยียดข่าวซ้ำซากอยู่นั่นแหละให้จับตา ยี่สิบเจ็ด ตุลาอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเอ็งจับแล้วได้เงินก็จับไปเถอะส่วนชาวบ้านเขาไม่โง่ไปจับด้วยหรอกเพราะเขารู้กันตั้งแต่ในมุ้งว่าที่สุดของแจ้ในพรรคเพื่อไทยนอกจากทักษิณแล้วก็อุ๊งอิ๊งหนึ่งเดียวคนนี้เธอเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่เพื่อไทยก็ชื่อบอกสถานภาพอยู่แล้วว่าเหมือนกระโปรงคลุมทุกหัวทุกตำแหน่งในเพื่อไทย ทุกคนเป็นแค่ผู้อาศัยอยู่ใต้ชายคาชายกระโปรงเท่านั้นฉะนั้นการที่สาวกเพื่อไทยจะอัญเชิญอุ๊งอิ๊งเอาเท้าพาดเก้าอี้หัวหน้าพรรคอีกสักเก้าอี้มันมีอะไรต้องตื่นเต้นตกใจให้ใครหดหือน่าจะเสนอข่าวกระตุกสติเศรษฐามากกว่าประมาณว่าสัญญาเศรษฐาซ้ำรอยอดีตนายกสมัครปรากฏขึ้นแล้วทุกคนรวมถึงเศรษฐาไม่รู้ก็ต้องรู้เมื่อลูกเทวดาสถิตเก้าอี้หัวหน้าพรรคเป็นทางการก็หมายถึงว่าใครที่เกะกะขวางตีนในทางเดินสู่เก้าอี้นายกเตรียมตัวหลบไปอย่าให้ต้องถูกถีบเหมือนสมัครนายกคนที่สามสิบเอ็ดต่อจากเศรษฐาตามหน้าเสือก็อุ๊งอิ๊งแพทองธารคนนี้แหละกลางพฤษภาหกเจ็ดสวจะครบห้าปีหมดสิทธิ์ในการโหวตนายกตามบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง กลับไปใช้มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตามปกติในการเลือกนายกคือให้สสห้าร้อยคนเป็นผู้โหวต เศรษฐาเป็นนายกโฉงชางกระถางแตกไม่ work ไปปลูกคอนโดไปขายสิริฮับโทเค็นจะ work กว่าดังนั้นเทวดาชั้นสิบสี่น่าจะเล็งญาณแล้วว่าเวลานั้นฤกษ์สวรรค์จะส่งนางฟ้าลงมาสถิตแทนนี่ตามลายแทงเส้นทางหัวหน้าครอบครัวใหญ่ ผมก็เล็งญาณทับยานแล้วจะตรงเตงไปแบบนี้ถ้าถามว่าแล้วไม่มีใครจะทำลายแผนเทวดาชั้นสิบสี่ได้เลยหรือก็มีคือท้าวจตุโลกบาลผู้พิทักษ์รักษาโลกในทิศทั้งสี่นั่นไงรายการนี้มองไปอีกทีเหมือนเสี่ยงทายเศรษฐาในทางสามแพร่งแพร่งที่หนึ่งจะเจริญตามรอยอดีตนายกสมัครแพร่งที่สองจะเจริญตามรอยอดีตนายกยิ่งลักษณ์แพร่งที่สามจะเจริญตามรอยบุญวาสนาตัวเองถ้าตามสมัครก็แค่ช้ำอกเหมือนตกตาลถ้าตามยิ่งลักษณ์ถ้าไม่พึ่งช่องหมาลอดก็เข้าคุกถ้าตามบุญวาสนาตัวเองจะสัมพันธ์กับแพร่งที่หนึ่งก็คือถ้ารีบพ้นตำแหน่งไปก่อนที่จะแจกดิจิตอลโทเค็น ห้าจุดหก แสนล้านบาทนั้นแค่ช้ำอกแต่ไม่ต้องติดคุกแต่ถ้าอยู่จนเอาเงิน ห้าจุดหก แสนล้านออกแจกโชคดีที่เป็นนายกแต่จะโชคร้ายเพราะการแจกนั้นติดคุกเหมือนยิ่งลักษณ์ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมไม่ห้ามแล้วนะเศรษฐาเพื่อไทยนายจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังหรือนายลวรณปลัดคลังยังดันทุรังจะแจกผมก็ช่วยดันตูดเลยถ้าแจก ห้าจุดหก แสนล้านไม่ติดคุกทักษิณไม่ให้เศรษฐามาได้หน้าได้ชื่อในตำแหน่งนายกหรอกให้อุ๊งอิ๊งลูกสาวเป็นไปแล้วแต่เพราะมัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลยไม่กล้าเซฟลูกสาวไว้ก่อนดีกว่าส่งเศรษฐาที่มันซ่าอยากเป็นนักออกหน้าไปเสี่ยงแทงก่อนทำไมผมมั่นใจว่าแจกเมื่อไหร่คุกเมื่อนั้นทุกคนอยากรู้รัฐบาลจะเอาเงิน ห้าจุดหก แสนล้านนั้นมาจากไหนใช่ไหมความจริงคำตอบของเพื่อไทยเขามีไว้แล้วตั้งแต่ตอนประกาศนโยบายหาเสียงเขาให้กกตดูแล้วและกกตก็โอเคว่าไม่ผิดกฎหมายเมื่อมีแผนสำเร็จแล้วกกตโอเคแล้วทำไมยังยึกยักจน สี่ห้า วันมานี้รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์มือทำงานบอกขอเลื่อนไปก่อนที่ว่าภายในกุมภาหกเจ็ดเพื่อไทยแจกแน่คนละหมื่นนั้นรูปการถึงตอนนี้น่าจะออกอ่าวเพราะกลัวแจกปุ๊บติดคุกปั๊บทำไมจะไม่ติดก็ดูสิแผนการได้มาซึ่งเงิน ห้าจุดหก แสนล้านของเพื่อไทยที่ยื่นกกตจนได้รับอนุมัติมีว่านโยบายเงินสกุลดิจิตอลและดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อประชาชนหรือนโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้นวงเงินที่ต้องใช้ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการใช้บริหารงบประมาณปกติและบริหารระบบภาษีจากหนึ่งประมาณการรายได้รัฐที่เพิ่มขึ้นในปี หกเจ็ด สองแสนหกหมื่น ล้านบาทภาษีผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบาย หนึ่งแสนล้านบาทการบริหารจัดการงบประมาณอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทการบริหารจัดการงบประมาณด้านสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน เก้าหมื่น ล้านบาทโดยสามารถปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ด้านการคลังของประเทศก็ชัดเจน ห้าจุดหก แสนล้านและเล็มเงินจากงบประมาณและเงินทิปจากจินตนาการในฝีมือบริหารตัวเองกกตก็ซื้อซื้อเชื่อตามที่เพื่อไทยแจ้งแต่ที่นายแสวงบุญมีเลขากกตแถลงมีประเด็นเป็นเงื่อนไขนำไปสู่ตายน้ำตื้นแฝงอยู่ลองอ่านดูแจกเงินในกระเป๋าเงินดิจิตอลให้ หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณแผ่นดินอยู่แล้วหากได้ไปเป็นรัฐบาลนโยบายลักษณะนี้จะไม่ผิดกฎหมายสัญญาว่าจะให้ซึ่งนโยบายที่จะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้คือการใช้เงินที่ไม่ใช่เงินของแผ่นดินตรงสัญญาว่าจะให้คือการใช้เงินที่ไม่ใช่เงินของแผ่นดินนี่แหละทำให้เพื่อไทยปากแข็งแต่ขาสั่นอยู่ตอนนี้เพราะทำท่าจะสลัดนวมทิ้งอยู่รอบๆการใช้เงินในงบประมาณแจกไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้จึงไม่ผิดกฎหมายคือแจกได้ แต่ที่เพื่อไทยอธิบายที่มาที่ไปของเงิน ห้าจุดหก แสนล้านกับกกตนั้นระบุเป็นเงินในงบประมาณทั้งสิ้นแต่ทีนี้พอได้เป็นรัฐบาลต้องทำตามสัญญาที่ฟุ้งเป็นตัวหนังสือไว้กับกกตมันนำมาทำตามนั้นไม่ได้คือเงินงบประมาณไม่มีไขมันให้รีดให้ตัดได้มากอย่างที่โม้ทั้งที่บอกจะได้มาจากที่นั่นที่นี่เท่านั้นเท่านี้มาสมทบก็มโนเอาทั้งนั้นครั้นจะกู้แบงก์หรือจะออกพันธบัตรมันก็คือการเอาเงินนอกงบประมาณมาแจกเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้ทันทีติดคุก ซ้ำต้องออกเป็นกฎหมายเสนอต่อรัฐสภาซึ่งมันไม่ง่ายจะผ่านจะต้องใช้เวลานานซ้ำยังจะต้องไปขยับเพดานหนี้ให้เป็นไปตามวินัยการเงินการคลังซึ่งจะสร้างความเสียหายในการเงินการคลังอย่างร้ายแรงปปช.ก็เตือนแล้วผู้ตรวจการเงินแผ่นดินขยับส่งสัญญาณแล้วเท่ากับแจกใบเหลืองแล้วและที่จะออกดิจิตอลโทเค็นแจกผ่านซูเปอร์แอปนั้นต้องมี ห้าจุดหก แสนล้านไปวางหนุนหลังไว้ก่อนจึงออกได้ไม่งั้นผิดกฎหมายติดคุกอีกตอนนี้จึงยังไม่รู้จะหาเงิน ห้าจุดหก แสนล้านจากที่ไหนมาแจกเอาจากงบประมาณไม่พอแน่กู้มาแจกก็ติดคุกออกดิจิตอลโทเค็นไม่มี ห้าจุดหก แสนล้านมาวางก่อนก็ติดคุกซ้ายก็คุกขวาก็คุกไอก็คุกคุกยูก็เทวดาหนีคุกสรุป ห้าจุดหก แสนล้านน่าจะตั้งชื่อใหม่เป็นโทเค็นคุกออกโดยเพื่อไทยแจกจ่ายโดยเศรษฐาและคณะพรรคผมจึงยุส่งในเมื่อใครห้ามไม่ฟังรัฐบาลเพื่อไทยก็แจกเลยจะได้ติดคุกกันทั้งครม.ทำบุญล้างใจส่งท้ายวันนี้นิดนะครับแบงค์ปิดสามวันเลยไม่ได้แจ้งยอดเงินโอนสร้างหลวงพ่อทวดที่วัดทรายขาวสงขลาเช้าวานทางวัดแจ้งยอดสรุปมาแล้วดังนี้ณเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมรวมเงินทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทกับหกสิบสองสตางค์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยเมื่อบ่ายโทรสอบถามเกี่ยวกับการลงมือสร้างองค์หลวงพ่อทวดได้ความเราเรามาแล้วพรุ่งนี้จะรายงานในรอบบุญของทุกท่านให้ทราบครับนี่เป็นสิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็หยิบยกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้อ่านได้ฟังกันครับ